ทำไมเช็คความมันเริ่มมาตรงนั้นอะ ทำไมเช็คความมันเริ่มตรงนี้ เอาละกลับมาอีกครั้งหนึ่งโอ้สว่างมากมาก ครั้งนี้แล้วผมหาสุดท้ายไม่เจอแต่รอบนี้
ทำไมเกม อ่ะคุยก็พูดได้เหมือนกันแหละ
อืม ผมตอนแรกอะผมผมเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้แต่ผมหาไม่เจออ๋อนี่
ตาเซอร์ตาบอดอะ
ตอนตอน ตอนตอนตอนแรกสีแดงมันอยู่ตรงนี้ผมหาผมผมตาลายมากไง เพราะมันทับนู่นนี่
ออกได้ไหมนะ
นั่นนั่นเนี่ยนะ เก็บยังไงสุดท้าย ผมจะเก็บแล้วนะ
อันนี้อาเกมนี้ซื้อกี่เงินกี่บาท
จำไม่ได้ มาฮักกี้ตรงนี้
ฮักกี้อยู่ไหนอ่ะ ชิบจิบ เปิดประตูได้มือ มืออัตโนมัติ
แฮ่ๆมาละ เดี๋ยวนะ ถ้าที่เริ่มผมเคยข้ามเชฟไปนะแต่ยังหาไม่เจอเอาแหลก
แล้วบัวลอย
โอ้สว่างใจมาก
ระวัง
จ้า ชัตเตอร์สองเราจะเจอกับอะไร
บัวลอยเหนียวเหนียว
ชัตเตอร์สองเราเจอจะเจอกับอะไรเรามาดูกัน เดี๋ยวนะแป๊บนึงมันแหลก
เออ เด็ก เด็ก
ในเกมนี้แหลกทุกเกมเลยนะ
แหลกทุกเกมอะไร แหลกทุกครั้งหรือเปล่า
อะไรแก เฮ้ยเอ้ยมือมือเออ จึ๊บ มันหนืด
เออ กันบา
หนืด
ไหนอะ โนตี้ไหน
มาเนี่ย
นี่ฮักกี้ตามมาอยู่อะ
จึ๊บ
อันนี้พาร์ทที่เท่าไหร่
เอาละฮะ อันที่สองเอาละทุกคน เคยเห็นกันหรือเปล่าว่าผมเคยแก้ฮักกี้แล้วแต่ยังไม่ได้ รอบนี้ รอบนี้โอ้ยแหลกจะได้หรือเปล่า บรรยากาศมันมืดมืด
ฮักกี้ตามมาอยู่ ใจฮักกี้บอกกี้ตามมาอยู่ เหรอ ที่หามอ่ะ ตอบด้วย
ฮักกี้นี่ไม่ยังดีเลยนะ ครั้งที่แล้วก็ยังไม่ขึ้น แต่ว่าครั้งที่แล้วว่าฮักฮักฮักกี้กระเด็นไปข้างบนแต่ว่าเกือบติด จริง เออ มือมือเอียง ทุกทุกคนน่าจะเคยสังเกตอยู่นะ อ่ะฟังไปได้ทำไปได้ไม่ได้
น้
เอานี่บอก
What made you want to work at the Playtime Co.
ำบัวลอยเหนียวเหนียว
Factory?
Playing with toys when I was young was so magical.
น้ำสะใจแบบ
I'd go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
ใจ ชิมบัวลอยไหม
It was such a great feeling.
น่ะ
And being able to work at
ชิมไหม
ไม่
a toy factory somewhere that can provide
ไม่เลย
แต่มันเหนียว
kids with the same experience,
เหนียว
that's a pretty great feeling too.
เหนียว ขาดใจจริงๆ
Sometimes though, I really,
ไม่ได้โม้ด้วย
really wish I could go back to being a kid, I mean. It's weird because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever
เหนียว ลอย
feels like an adult. Your body just gets older and older,
โอ๊ยหน้าจอ
and then you die. Whew.
แม่คะ
Human bodies just
ไม่หมด
can't stay young forever.
เอ้ยหนึ่งตุกหมาล่ะ
There's things though, like some trees that can stay alive even while being way older than the person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone's always young
แล้ว
somewhere,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
right?
แล้ว
All right, I think we're getting
อ่ะเรามาดูกัน เตรียมไว้เลยอันนี้ เอาเอาลงดิ เออ เอาไว้ก่อนเลย เอาไว้ก่อนเลย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน มาสองสองกล่องตรงนี้ โอเคท่านผู้ชมนะครับ
แต่ปีโป้สีอะไร
โอติด
เราสามารถหนูว่าเข้าร่วมได้นะ เพราะว่าปกติอะ
โอติด
ฮักกี้ว่ะป๊อปปี้ไปค่ะ
คิดถึงใช่ไหมล่ะ
นี่
จกมาที่เครื่องนี้
ตื้อตื้อตื้อ
ถามจริงทำไมบรรยากาศมันมืดๆ
ไฟแกไม่พอแล้วกับแกลงเพิ่มแบบ
โอ้โหใน พี ซี มืดกว่านี้ พี ซี มืดกว่านี้อีกนะ ทุกคนใน พี ซี มืดกว่านี้อีกนะ ของจริง ชิป เอามากองกองกอง มาไว้ไป
ต้มเหลือในหม้อ ร้อย
ตัก
บวกบวก
เออตัก
ก็คือสองร้อย
ร้อยบวกบวกไม่ใช่มากกว่าหนึ่งร้อยร้อยบวกบวก
เตรียมตัว ฮักกี้ เออมาแล้ว ดูเลยดูเลยดูเลย โอ้ย ฮักกี้ทำไม กระเด็น กระเด็นมันเยอะมากเลยนะ
อาจจะเป็นร้อยยี่สิบ
เออเจ็บเจ็บเจ็บแขน ไม่ได้เจ็บอะไรนะเจ็บแขน
ไปหา
กินได้ยัง
ไปหาหนังกินยัง
แต่รสลิ้นจี่ไหม ชิม
หน่อยแล้ว
รสองุ่นไหม
อืม
สตรอเบอรี่ไหม
ไปหนึ่งไปหนึ่งไป
ครับครับ โอเคไปหาอะไรกินอีกอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องทดสอบดีๆ เอ้ยเอาเอา เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นฉากไม่หล่น ทุกคนคุณทุกคนน่าจะเห็นเมื่อกี้นะ โอ้ย เออช่างมันเถอะเร็ว เอาไว้ตรงนี้ ตรงไหนตรงไหน โอ้ยโอ้ยฮักกี้อย่ามาตรงนั้นดิ เนี่ยมันเตะไม่ได้เลยอะฮักกี้โกง โกงแบบวิลลี่สุดๆชิบ
ทำอะไร
โอเครอบนี้หมูหนีดีกว่า ไม่ไหวละ ใครมา
ดูดิ ว้า
โอคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
คลิปคลิป